ขั้นที่สองนะคะ การทำ Company preference นะคะ ให้เราเข้าไปที่ศูนย์เริ่ม เจ็ดข้อมูลทางบัญชีค่ะ สอง รอบบัญชี วันนะคะ ให้ใส่วันที่หนึ่งค่ะ เดือนมกราคม ปีนะคะ จะใส่เป็น สองพันสิบสอง ค่ะ กดคำนวณงวดใหม่ค่ะ โอเค ต่อมานะคะ เข้าที่ศูนย์เริ่ม วันที่ยกมาเริ่มใช้ระบบค่ะ ตรงนี้นะคะ จะใส่เป็น สองพันสิบเอ็ด นะคะ จากนั้นกดโอเค เข้าที่ศูนย์เริ่มเหมือนเดิมเลยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ข้อมูลบริษัท ชื่อนะคะ อันนี้ก็คือจะใส่เป็นชื่อบริษัทของเรานะคะ ถ้าเกิดกรอกเอาไว้แล้วเนี่ย ก็จะขึ้นเด้งขึ้นมาเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ได้กรอกเนี่ย ก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยค่ะ จะมีชื่อนะคะ แล้วก็ที่อยู่ตามนี้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็จะตามนี้เลยเช่นเดียวกันค่ะ แฟกซ์นะคะ ก็ตามนี้เหมือนกันค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ การคิดต้นทุนนะคะ ก็จะให้เราเนี่ยเลือกเป็นเลขสองนะคะ ก็คือจะเป็น ไฟโฟ ค่ะ การบันทึกบัญชีนะคะ เราจะต้องเลือกหนึ่งนะคะ Perpetual นะคะ พิมพ์รายงานเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเลือกเป็น E ตรงนี้นะคะ ภาษาอังกฤษค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรากดเก็บข้อมูลค่ะ โอเค ต่อมานะคะ เราจะมาทำผังบัญชีกันค่ะ เข้าที่ศูนย์นะคะ เริ่ม เลือกข้อเจ็ดค่ะ ข้อมูลทางบัญชีนะคะ สาม ผังบัญชี รหัสบัญชีค่ะ ใส่รหัสบัญชีค่ะ ชื่อบัญชีนะคะ จะเอาเป็นชื่อภาษาไทยก่อนค่ะ ถัดมาอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แคส ประเภทบัญชีนะคะ เราจะเลือกเป็นตัว B ค่ะ กลุ่มบัญชีนะคะ จะใส่เป็นสินทรัพย์หมุนเวียนค่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตรงนี้นะคะ จะใส่เป็น D ค่ะ ระดับบัญชีนะคะ จะใส่เป็นหนึ่งค่ะ ขณะป้อนนะคะ ให้ใส่เลขวันที่นะคะ อันนี้เราไม่ใส่นะคะ ก็ใส่ตัว N ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเก็บข้อมูลค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำผังให้ครบทุกตัวตามนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเรานำทำผังครบทุกตัวแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยไปกดที่พิมพ์ค่ะ โอเค และนี่นะคะก็คือผังที่เราทำครบทุกตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราจะทำการใส่ยอดยกมากันค่ะ เข้าที่ศูนย์นะคะ เริ่ม บันทึกยอดยกมา ข้อแปดค่ะ บันทึกยอดงบดุลยกมาค่ะ อัตโนมัตินะคะ แล้วก็โอเค ตัวนี้นะคะเป็นเจ็ดค่ะ วันที่นะคะก็จะใส่เป็นปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นเงินสด ห้าสิบห้า ล้านค่ะ ถัดมานะคะที่ดิน ยี่สิบห้า ล้าน ที่ดิน ยี่สิบห้า ล้านนะคะ อาคารนะคะ ห้า ล้านค่ะ ทุนนะคะใน เอ บี ซี ค่ะ คนละ สามสิบห้า ล้านนะคะ ทุน C สามสิบห้า ล้านค่ะ กำไรขาดทุนสะสมนะคะ ยี่สิบห้า ล้านค่ะ